เอาเอาไม่ยังระบาดไม่ยังระบาด อ่าสวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพครับ ลูกน้องส่งเสียงรบกวนอยู่แล้วอ่ะถือว่าเป็น sound effect เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ <coughs> อ่ะพ้อกันเช้านี้พี่น้องใส่กันแต่เช้าเลยเนาะหนากับท่านล่างละ ว่ากันก่อนครับพี่น้อง <coughs> ครับก็สืบเนื่องจากเมื่อประมาณจัก หาหกมือก่อนขวัญใจชาวทุ่งได้นำ จาวปลวก มาขยายเชื้อไตรโคเดอร์ม่าเนาะพี่น้องเนาะมาเอามาขยายเชื้อไตรโคเดอร์ม่านะครับว่าในจาวปลวกนะมีเชื้อไตรโคเดอร์ม่า ก็เลยนำมาขยายในข้าวสุกให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง นะครับผ่านไปหกมือห้ามือหกมือเขาจะมีปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงจะได้เกิดจุลินทรีย์เออเกิดไตรโคเดอร์ม่าจริงบ่เนาะมีในจาวปลวกนะมีเชื้อไตรโคเดอร์ม่าจริงบ่พี่น้องนะครับอ่ามื้อนี้จะเอามาให้เบิ่งครับ นะครับคันมันเกิดกะพี่น้องก็เอามาลองขยายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเจ้าสิบ่ได้ซื้อเชื้อ คันมันบ่เกิดก็บ่ต้องเฮ็ดน้ำฟาดเข้าไปเรียบร้อย <laughs> อ่ะนะครับพี่น้องอ่ะจะให้เบิ่งพี่น้อง ผลของการขยายเชื้อไตรโคเดอร์ม่า จากจาวปลวก นี่พี่น้อง เห็นไหมครับอ่าสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวนะครับออกฟ้าฟ้านะนั่นคือเชื้อไตรโคเดอร์ม่าที่เริ่มเดินแล้วพี่น้องนะครับ อ่าเริ่มเดินแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเห็นบ่พี่น้องอ่ะใกล้ใกล้ใกล้ๆนะครับอ่ะ นะครับผ่านไป ห้าหกมือนะครับก็แสดงว่าในจาวปลวกนั้นมีเชื้อไตรโคเดอร์ม่าจริงเนาะพี่น้องเนาะ เอามาขยายกับข้าวสุกครับข้าวแข็งนี่ละ วิธีหุงข้าวให้แข็งนะครับกัน พี่น้องเฮ็ดยากเนาะ หุงยากหุงยังได้ก็เละหุงยังได้ก็เละแนะนำให้เอาข้าวเจ้าพี่น้อง แนะนำให้เอาข้าวเจ้าไปมากับน้ำคือมาข้าวเหนียวนี่ละมาไว้จะคืนหนึ่งยังมื้อเช้ามากับมาหนึ่งใส่หวดคือจังหนึ่งข้าวเหนียวตามปกตินะครับ ขึ้นไอทวนๆกาว่าว่าสุกซ้ำข้าวเหนียวแล้วล่ะสันก็เอามาซายซายซายป้อให้เย็นเลยมันจะกลายเป็นข้าวแข็ง เป็นข้าวแข็งที่เหมาะต่อการเอามาขยายเชื้อไตรโคเดอร์ม่านะพี่น้องนะคือวิธีการ เฮ็ดให้ข้าวแข็งง่ายๆเนาะนะครับงั้นบางทีเขาไปใส่น้ำใส่หม้อหุงข้าวใส่หยังนี่เขาอาจจะบ่สะดวกปานใดบ่เป็นเพราะใจชาวทุ่งก็ยอมรับว่าบ่เป็นครับพี่น้อง ก็เลยเอาข้าวเจ้าไปมาเนาะ <coughs> ครับเป็นแล้วพี่น้องเริ่มขึ้นเสื้อสี สีเขียวๆเห็นแล้วอ่ะข้างหลังนี่เริ่มเห็นบ่พี่น้องนี่นี่นะครับนี่เขียวๆเนี่ยครับ แสดงว่า ในจาวปลวกมีเชื้อไตรโคเดอร์ม่าเนาะพี่น้องเนาะอ้าวง่ายบาดนี่โอ้ยบ่ซื้อหัวมันแล้ว เฮ็ดเอาจากจาวปลวกนี่แหละว่าซั่นนะครับพี่น้องนะครับมันเขียวให้แล้วครับนี่ นะครับแสดงว่าในจาวปลวกนี่มีเชื้อไตรโคเดอร์ม่าจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ ขยายไว้ใส่เลยพี่น้องบัดนี้อ้าวเป็นการ ค้นพบบ่ค้นพบละที่จริงมันมีอยู่แล้วล่ะ เป็นเอ่อถือว่า ประสบผลสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะการขยายเชื้อไตรโคเดอร์ม่าจากจาวปลวกพี่น้องเอาลองเฮ็ดไปใส่ด้วยพี่น้องนะนะครับ สำหรับประโยชน์ไตรโคเดอร์ม่านั่นก็บอกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับกำจัดเชื้อราอันเป็นสาเหตุของโรคพืช วิธีกำจัดของมันเฮ็ดจะแล้วแหละหนึ่งกินเชื้อราอื่นเป็นอาหาร สอง เบียดบังบังเบียดรบกวน เฮ็ดให้เชื้อราตัวอื่นอยู่ยาก นะครับ สาม จะได้ล่ะ โดยการสร้างสารพิษขึ้นมา แล้วก็ปล่อยใส่เชื้อราตัวนั้นเนาะ หรือเชื้อราตัวนั้นตายคือนั่นก็คือการฆ่าการกิน การเบียดบังบังเบียดแง่มองอยู่ว่าเถอะรบกวนให้อยู่ยากนะ นะครับนะประโยชน์ของเชื้อไตรโคเดอร์ม่านะพี่น้องเนาะ โรคยังไงล่ะที่ไตรโคเดอร์ม่ากำจัดได้โรครากเน่าโรคเน่าคอดินโรคใบเน่าใบเหี่ยวโรคเหี่ยวอันอันที่เกิดจากเชื้อราทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะของพืชเนาะ นะครับไตรโคเดอร์ม่าเขาจัดการอ้าวเรียบร้อยพี่น้องเนี่ยได้แล้วบ่ได้เชื้อราไตรโคเดอร์ม่าสีเขียวจากจุลินทรีย์จาวปลวก นะพี่น้องนะครับเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วอ่ะบ่ต้องไปซื้อบ่เนี่ยนะครับขยายสมมติว่ามันเขียวเต็มก้อนแล้วฮะไปเฮ็ดขยายต่อได้บ่ได้เลยพี่น้องเอาใส่เป็นหัวเสื้อได้เลยบัดนี้นะครับ อ่ะง่ายๆพี่น้องบัดนี้เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว นะครับที่แรกขวัญใจชาวทุ่งก็มาซองเบิ่งซองแล้วซองอีกรุ่นแล้วรุ่นอีกว่ามันจะเขียวบ่ ถ้ามันบ่เขียวก็สิบอกพี่บอกน้องว่ามันบ่เขียวมันบ่เป็น ก็สิได้ฟาดเข้าป่าต้นเนาะ <laughs> ปรากฏว่ามันเป็นพี่น้องบัดนี้อ้าว นะครับนี่คือการขยายเชื้อรา ไตรโคเดอร์ม่าด้วยจาวปลวกพี่น้องเนาะบ่ได้ใส่หัวเชื้อจักเม็ดนะครับ ใส่แต่จาวปลวกกับข้าวสุกปรากฏว่าเป็นพี่น้องก็แสดงว่าในในจาวปลวกนั่นมีเชื้อไตรโคเดอร์ม่านำเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากจะมีเชื้อไตรโคเดอร์ม่าแล้วยังมีเชื้อโปรโตซัว <coughs> ยังมีเชื้อจุลินทรีย์ตัวอื่นนั่นหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งล้วนแต่เป็นประโยชน์กับ วงการเกษตรเท่านั้นนะครับอ้าวเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับเชื้อไตรโคเดอร์ม่าจากจาวปลวก ถือว่า เป็น แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะมันเขียวคักเลยไหมมันเขียวขึ้นเติมนึงเลย นะครับต่อไปก็คงจะเขียวไปเรื่อยๆอันนี้ได้แค่ หาหกหมื่นเองเนาะนะครับ อันที่สองที่ขวัญใจชาวทุ่งขยายนั่นก็คือจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำมาเนี่ยอันนี้ก็เลี้ยงจากข้าวสุกคือกันแต่หากให้อยู่ในสภาวะอยู่ในน้ำพี่น้อง เอาเบิ่งเนาะ เป็นจังซี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ ไอ้ที่เป็นฝาขาวๆเป็นแผ่นขาวๆนั่นแหละคือเสื้อเสื้อจุลินทรีย์กำลังเดินเนาะพี่น้องเนาะ จุลินทรีย์จาวปลวกว่าซั่น จุลินทรีย์ตัวนี้มีมีประสิทธิภาพจังไดนี่คือมีประสิทธิภาพในการ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเฮ็ดให้ดินร่วนซุยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน อีกทั้งนึงก็กำจัดเชื้อรากเออเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินนะครับคล้ายๆกับไตรโคเดอร์ม่านะครับ แล้วก็ให้ธาตุอาหารกับดินเนาะ เพราะในจุลินทรีย์จาวปลวกนี่ เขาจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับ ตัวนี้ คือตึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในดินเฮ็ดให้พืชให้ได้รับธาตุไนโตรเจน นะครับกับอีกเชื้อหนึ่งที่อยู่ในปมหากทั่วเชื้อไรโซเบียมนะครับ คุณสมบัติคล้ายๆกันพี่น้องอ่ะถือว่าเริ่มประสบผลสำเร็จพี่น้องนะการนำวัสดุวัตถุดิบทางธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว มาใส่ให้เกิดประโยชน์นะพี่น้องเนาะ <coughs> นะครับ ที่จริงเฮา มันมีอยู่แล้วธรรมชาติเขามีให้อยู่แล้วเพียงแต่เขานำมาใส่ให้เกิดประโยชน์นะพี่น้องเนาะการใช้สารจุลินทรีย์จากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเขาสร้างสรรค์มาเบิดแล้วเด้พี่น้อง <coughs> นะครับ เขาสร้างสรรค์มาธรรมชาติเป็นตัวกำหนดแทบทุกอย่างทุกอย่างเลยเนาะที่ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดนะครับ ผู้คนพบก็คือพุทธเจ้าพี่น้องธรรมะคือ ธรรมะคือธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดโดยธรรมชาติ ป้องกันโดยธรรมชาติและก็ทำลายโดยธรรมชาตินะครับอันนี้ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดเนาะ ธรรมชาติ <coughs> เมื่อธรรมชาติสร้างขึ้นมาแล้วก็ต้องมีกฎด้วยบ่มีกฎเกณฑ์ให้ให้อยู่นำกันได้นั่นก็เอิ้นว่ากฎธรรมชาติ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบนโลกใบนี้มีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติ นะครับคือคนเนี่ยเขาเกิดมา ใหญ่เขาตายไปนั่นเป็นกฎของธรรมชาติ <laughs> ผลของการปฏิบัติตามกฎตามธรรมชาติเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย เมื่อปฏิบัติตามกฎเป็นไปตามกลไกของธรรมชาตินะครับจะเกิดความสงบสุขเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกื้อกูลกันพี่น้อง แต่กับแปลกอยู่จังหนึ่งว่า สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมามักจะทำลายธรรมชาติเองนั่นก็คือ นี่แหละนางบอกว่าอยู่นี่แหละ <laughs> คนพี่น้องคนส่วนมากมักจะเฮ็ดให้เกิดการเสียสมดุลทางธรรมชาติย้อนว่า คนมีความคิดมีความอยากเนาะพี่น้องเนาะอยากได้อยากดีอยากหั่งอย่างนี้เอิ่นว่าอย่างนี้มีตัณหานะครับเมื่อมีตัณหาก็ต้องพยายามวิ่ง มาสนองตัณหาสนองความอยากเจ้าของจนบางเทื่อ การแล่นหาสิ่งมาสนองตัณหาเจ้าของนั้นไปล่วงล้ำก้ำเกินทำลายธรรมชาติไปอย่างเช่นว่า <coughs> สายน้ำมันไหลอยู่ดีๆของมัน ก็ไปเปลี่ยนไปแปลงไปดัดไปยังไปเอาสารพิษสารเพิษไปลง นะครับเพื่อให้ได้มาแค่สิ่งที่มาสนองความต้องการของเจ้าของ อ๋อมือนี่เป็นจะได้มือนี่คือแห้มสามคำละ <laughs> หางวัดศีลฟาดบ่ <laughs> จานใหญ่เทศเลยพี่น้อง <laughs> นะครับนั่นก็คือการเบียดบังบังเบียดธรรมชาติเนาะเฮ็ดให้ธรรมชาติเสียสมดุลนะครับไผยากล่ะเจ้าของยากคือเก่าเมื่อธรรมชาติเสียฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลอากาศร้อนเกินไปแห้งเกินไปดินขาดความอุดมสมบูรณ์ไผยากเจ้าของยากแล่นหาคือเก่าพี่น้องฉะนั้นการใช้ <coughs> การใช้ธรรมชาติอย่างชาญฉลาดและเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็จะเอิ้นว่าเป็นการอนุรักษ์เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องสั้นๆพี่น้องนะครับนี่คือเรานี่ที่เห็นมานี่ นะครับเป็นการนำสิ่งที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติมาใส่ให้เกิดประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ คือคือตักตวงจากธรรมชาติแล้วเขาก็ขึ้นกลับไปให้ธรรมชาติคือเก่าเนาะพี่น้อง ครับหมุนเวียนกันลักษณะนะหมุนเวียนไปไปเรื่อยๆนะนะครับเพราะมันโกยเอาโกยเอาโกยเอาไผเบิดกระยามัน ไผสิเบิดจะได้กระยาอีหยังสิเป็นจะได้กระยามันว่าแต่กูได้ ว่าแต่เดี๋ยวมาสนองความอยากเจ้าของนั่นนะมันก็บ่แม่นนะพี่น้องเนาะ มันเป็นการ เอ่อใส่แบบบ่ยั่งยืนนะครับ คนรุ่นหลังโย่มันก็ ตายแล้วคนเกิดมาใหม่ใหญ่รุ่นเนาะผู้รุ่นก่อนๆเอาไปใส่เบิดแล้วนี่คือจังซุมื้อเนี่ยพี่น้องเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติปูปลาหน้าเหนียวเบิดเลยนี่ ขึ้นแหลงห้วยดึงขึ้นมากับมีดอิมซิมนี่บ่มี เป็นยังติตักตวงจนเกินไปแล้วบ่ขึ้นให้ <laughs> หน่อย ตึงแหได้ปลาสิบตัวปล่อยขึ้นซะสามตัวเอามากินเก็ดบ่มีจักคนพี่น้อง <laughs> บ่มีใครปล่อยขึ้นจักคนจะหลุดมือไปซื้อจังจมมาซะ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆสั้นๆพี่น้องนะครับ มาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องว่าการขยายเชื้อไตรโคเดอร์ม่าจากจาวปลวกเป็นแล้วพี่น้องมีเชื้อไตรโคเดอร์ม่าอยู่จริงๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับบ่แม่นว่าบ่มีนะครับเฮาเหลียวเบิ่งมันคือจังมันบ่มีละแต่เมื่อเอาลองมาขยายเอามาเลี้ยงในอาหาร นะครับเลี้ยงในอาหารของเขาเนี่ย อาหารเขาคืออย่างนี้คือแป้งคือข้าวสุกเนี่ยพี่น้องเนี่ยข้าวแข็งเนี่ยเลยนะครับกับปรากฏว่าเขาขยายตัวได้แสดงว่า ในจอมปลวกในจาวปลวกนะครับบ่แม่นจอมปลวกในจาวปลวกนั้นนอกจากจะมีจุลินทรีย์ตัวอื่นแล้วยังมีเชื้อราไตรโคเดอร์ม่าซึ่งเป็นเชื้อราที่มีประโยชน์ต่อวงการเกษตรเป็นเชื้อราที่เป็นศัตรูกับเชื้อราโรคพืชเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขยายไว้ใส่พี่น้องบัดนี้บ่ต้องไปซื้อนะครับเฮ็ดคือขวัญใจชาวทุ่งว่านี่นะครับ นะครับแต่ ทางนั้นทางนี้ก็เป็นว่าเฮ็ดเบิดร้อยคนก็สิได้ไตรโคเดอร์ม่าเบิดร้อยคนน่ะมันต้องเบิ่งซะก่อนว่า กรรมวิธีการเฮ็ดจะได้ความเป็นอยู่อาหารของเขาพร้อมบ่นะครับมีไตรโคเดอร์ม่าแต่สภาวะบ่เหมาะสมเขาก็อาจจะบ่ขยายได้นะครับ อ่ะขวัญใจชาวทุ่งเอามาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งคันเฮ็ดตามที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกนี่โอ้ยว่ามันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะจะได้เชื้อไตรโคเดอร์ม่านะครับ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องมันโอ้ดีใจดีใจว่ามันสิพาพี่พาน้องโค้มปลาโค้มดงสเฮ็ดจากจาวปลวกมันเกิดบ่ไตรโคเดอร์ม่าสุดท้ายก็เกิดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนี่ยจุดเขียวๆเนี่ยครับจุดเขียวๆเนี่ย ในเข่าเนี่ยครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว นะครับเอาเฮ็ดไปใส่เด้อพี่น้องเด้อแล้วครับเราจะมาติดตามไปพร้อมๆกันคลิปต่อๆไปว่ามันจะเขียวขึ้นกว่านี้บ่คือมันสิหยุดอยู่เท่านี้บ่คือมันสิจังใดเดี๋ยวจังเบิ่งอีกนะพี่น้องอีกจะเก็ดมือหรือสิบมือจังเอามาเบิ่งปันพี่ปันน้องเบิ่งอีกนะครับ อาคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้บ่นี่เฮ็ดงานเถอะตัวเฮา นะครับ ซ้ำเขากำลังจ้างเฮ็ดก่อนพี่น้องซ้ำเก็บเงินเก็บคำได้ซ้ำเก็บ ทุนเก็บห้อนได้เดี๋ยวจะเมื่อเขาเช่าจ้างแล้วก็สิได้มัด ปรับปรุงภายในพื้นที่ของเฮาเฮ็ดเป็นสวนเกษตรพอเพียงเนาะปลูกอยู่ปลูกกินเหลือกินกระแจกเหลือแจกกระขาย อ่ะเราใช้ชีวิตตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ ความพออยู่พอเพียงพอประมาณมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน มีความรู้คู่คุณธรรม <laughs> เนาะพี่น้องเฮาทองกันแซวๆแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดนำพอส่ำใดเนาะครับสำหรับคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ